จังหวัดชัยนาทเมืองหน้าด่านที่สำคัญในอดีตที่ปัจจุบันมีบทบาทเป็นเมืองแห่งการเกษตร การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีแม่น้ำเจ้าพระยาตัดผ่าน ทั้งยังมีภูเขาและเนินเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ เช่น เขาทันมามูล และเขาพลอง ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดชัยนาท นอกจากนี้จังหวัดชัยนาทยังมีเขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอย่างส้มโอขาวแตงกวา พันธุ์ส้มโอที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยว และสถานอนุรักษ์พันธุ์นกที่โด่งดัง อย่างสวนนกชัยนาทอีกด้วย จากความเป็นมาของพื้นที่รวมถึงศักยภาพที่กล่าวมาข้างต้น กระทรวงมหาดไทย โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ตระหนักถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง จึงเห็นควรให้ดำเนินการ การศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท โดยมีพื้นที่ศึกษาที่กำหนดจากขอบเขตผังเมืองรวมเมืองชัยนาท พิจารณาจากศักยภาพปัญหาและโอกาสในการพัฒนาได้ทั้งหมด 3 พื้นที่ และคัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพมากที่สุดมาจัดทำพื้นที่ออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะ ดังนี้ พื้นที่ที่ 1 พื้นที่ศูนย์กลางเมืองชัยนาท ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีขนาดพื้นที่ประมาณ 1.82 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บริเวณที่ตั้งของชุมชนดั้งเดิมของเมืองชัยนาท ครอบคลุมพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยา พื้นที่ชุมชนที่อยู่อาศัย ศูนย์ราชการ ศาลหลักเมืองชัยนาท ย่านการค้า ภายในเขตเทศบาลเมืองชัยนาท รวมถึงพื้นที่ที่สามารถส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการและการท่องเที่ยว พื้นที่ที่ 2 พื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีขนาดพื้นที่ประมาณ 5.94 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยที่อยู่อาศัยของชุมชน ตามการเข้าถึงของการพัฒนาโครงสร้างเมือง และสถานที่ราชการเป็นส่วนใหญ่ ทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ คือสวนนกชัยนาท แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้และจัดแสดงพันธุ์นกนานาชนิด พันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และมีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย พื้นที่ที่ 3 พื้นที่ส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการ บุงหาดกองศิลป์ มีขนาดพื้นที่ประมาณ 3.69 ตารางกิโลเมตร โดยบุ่งหาดกองสินมีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ในเมืองชัยนาท ถือเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่สำคัญ สามารถรองรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ในบริเวณใกล้เคียงได้ในฤดูน้ำหลาก อีกทั้งสภาพพื้นที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบกับพื้นที่นี้ คนในพื้นที่ยังประกอบกิจกรรมอย่างเกษตรกรรมอยู่ จึงกล่าวได้ว่า พื้นที่นี้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศในเมืองชัยนาท จากศักยภาพและความสำคัญของพื้นที่ ตลอดจนความคิดเห็นของชุมชน ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จึงกำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนา คือ ศูนย์กลางการบริการเมืองชัยนาท เพื่อการพัฒนา อนุรักษ์และฟื้นฟู พื้นที่ที่มีศักยภาพอย่างเหมาะสม มีแผนงานโครงการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต สังคมและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมของเมืองชัยนาทสืบไป